สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Crypto Rock นะครับ ตอนนี้น้องๆ kitty ของผมนะครับทั้ง 3 ตัวนะครับก็ได้เดินทางนะฮะ ครบ 5 วัน เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ หลังจากเดินทางครบ 5 วันเนี่ยก็อารมณ์ประมาณมันเหมือนกับการที่เราเอา ตัว NFT ของเราเนาะไป stake ไว้นะครับตามเมืองต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้ผมไป stake ไว้ที่ปารีสนะครับลอนดอนแล้วก็บาร์เซโลนานะครับ หลังจากครบ 5 วันเนี่ยเราจะได้ตัว suitcase ออกมานะครับ เป็นกระเป๋านะครับซึ่งเปิดออกมาเนี่ย มันจะเป็นสแตมป์นะครับเพื่อนๆซึ่งสแตมป์เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะครับก็จะมีระดับแบบพรีเมียมเนาะ rare แล้วก็ super rare นะครับตามลำดับความหายากนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาสำรวจตลาดกันนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับก็คือสแตมป์ในรูปแบบอย่างเงี้ยก็คือเป็นระดับพรีเมียมเนาะก็คือยังไม่มีสีสันนะครับเขาก็ขายกันอยู่ที่ประมาณ10กว่าดอลลาร์นะครับ พอขึ้นมาเป็นระดับ rare เนาะ อุ้ยราคากระโดดนะเพื่อนๆ เป็นประมาณ30นะ แต่อันนี้ก็เป็นฟลอร์ที่ยังไม่แน่ใจว่าขายได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราต้องไปดูว่า ราคาล่าสุดที่เขาขายกันอยู่เนี่ยเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มันจะมี ระดับนี่เพื่อนๆดูนี้ กระเป๋าที่ยังไม่เปิดนะ เนี่ยขายกันอยู่ที่ประมาณ30กว่าเหมือนกันเมื่อกี้ผมเห็นขาย35ดอลลาร์เนี่ยขายออกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คือผมเนี่ยยังชั่งใจอยู่นะว่าผมจะเปิดกระเป๋า นะครับเพื่อลุ้น หรือผมจะขายเป็น กระเป๋า เปิดเป็นกระเป๋าหรือว่าจะขายเป็นสแตมป์เปิดลุ้นเอาสแตมป์เพื่อขายดีนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าได้เนี่ยเพื่อนๆดูนี่ อันนี้คือ super rare นะครับ เขาซื้อกันอยู่ที่200ดอลลาร์เลยอะเพื่อนๆแต่อันนี้ต้องยอมรับนะว่าไมอามี่เนี่ยมันเป็นเมืองพิเศษครับเฉพาะคนที่ถือ recur Pass เท่านั้นซึ่ง recur Pass เนี่ยราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ130ดอลลาร์ถึงจะมีสิทธิ์ไปเมืองนี้คือมันเป็นเมืองพิเศษผมพูดอย่างนี้ละกันสำหรับคนที่ถือ recur Pass เท่านั้นที่สามารถไปไมอามี่ได้นะครับเพราะฉะนั้น คนที่ อย่างผมเนี่ยไม่มี recur Pass เนี่ยผมจะไปได้แค่ลอนดอนนะครับปารีสแล้วก็บาร์เซโลนานะครับ ราคามันก็เลยจะอยู่ที่ประมาณเท่านี้เพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็นระดับแบบ พรีเมียมธรรมดาก็น่าจะ10กว่าดอลลาร์นะเนี่ยที่เขาซื้อขายกันเนาะทีนี้ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าไม่รู้มัน view all ยังไงเนาะเพื่อนๆ คือผมอยากรู้ว่าแล้วระดับที่เป็น rare หรือ super rare ที่ไม่ใช่ไมอามี่เนี่ยเขาซื้อขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ ผมจะรู้ได้ยังไงอ่ะ มันมี history อะไรให้ดูไหมนะครับ อยากรู้มากๆอ่ะ <laughs> ดูที่ไหนอ่ะ แต่ผมอะคุ้นๆเหมือนกับว่าโทษนะพี่ เนี่ยนะครับ เนี่ยลอนดอนสแตมไมอามี่บาร์เซโลนา นะครับ ผมลองไปดูราคาฟลอร์แล้วกันนะครับ ราคาฟลอร์ของ ถ้าเป็นสแตมระดับพรีเมียมเนาะ ผมก็จะอยู่กันที่ประมาณ30เนี่ยเพื่อนๆประมาณ30อะไรนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นระดับ ผมเลือกเป็นสแตมเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมพาน้องๆเนี่ยหลังจากที่เดินทางครบ5วันเนาะผมส่งน้องๆไปต่อเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวอีก5วันผมก็จะได้ suitcase มาอีก3กล่องนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะตัดสินใจว่าผมจะขายเป็นกระเป๋าดีไหมหรือว่าผมจะเปิดเพื่อลุ้นดวงนะครับ มาดูกัน คือถ้าเปิดได้ super rare เมื่อไหร่นะผมเรียกว่า คือ ทุกอย่างแทบจะคืนทุนอะเพื่อนๆ <laughs> คือคืนทุนเลยอะสแตมป์ดวงเดียวอะนะครับ แต่ไม่รู้ว่าราคานี้ขายออกเปล่านะเห็นตั้งกันเนี่ยไม่รู้ขายออกหรือเปล่าแต่ถ้าผมตั้ง200ดอลลาร์อาจจะออกนะ ความจริง200ดอลลาร์ผมก็พอใจนะคือต้องอย่างนี้ฮะ ถ้าเป็นเพื่อนๆที่สะสมสแตมป์จริงๆนะครับ อยากจะมี collection เนี่ย ผมก็จะยอมจ่าย แต่ผมเนี่ยอาจจะไม่ได้แฟนพันธุ์แท้ขนาดนั้นไงแบบว่าต้องสะสมให้ครบสมุด ได้สแตมป์อะไรเงี้ยขนาดนั้นหรือเปล่าผมอาจจะไม่นะ ไม่นี่คือ ไม่แน่นะครับ <laughs> ไม่ใช่ อาจจะไม่แน่ใจนะคือเล่นไปมันชักมันไงชักสนุกไงนะครับเราอาจจะอยากสะสมให้ครบบ้างก็ได้มีความเป็นไปได้นะครับอ่ะบาร์เซโลนาไปแล้วอันไหนเรามาดูลอนดอนกันบ้างนะ โอ้คือผมก็ไม่เข้าใจนะลอนดอนไม่ค่อยฮิต มันจะอยู่200กว่าอย่างเงี้ย ลอนดอนอ่ะเหมือนราคามันจะ drop ของเพื่อนๆนะครับผมก็แปลกใจนะอันนี้ผมแปลกใจนะนะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูปารีสเนี่ยน่าจะลองลงมานะครับ โอ้ย เพื่อนๆผมมาอยากลุ้นนี่มากเลยอ่ะ คือผมมีโอกาสเปิดทั้งหมด9กล่องใช่ไหม ผมจะซวยไม่ได้ ultra rare สักอันเลยไหมอ่ะ หรือความจริงผมได้อย่างเงี้ยสแตมป์ระดับกลางสัก9ดวงผมก็270แล้วนะผมก็คือทุนหมดแล้วนะ อะไรเงี้ยนะครับเพราะผมมี3ตัวไงนะฮะ น่าสนใจเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็สแตมป์อย่างเงี้ยความจริงอ่ะคุณไม่ควรรีบขายผมบอกเลยนะเพราะว่าอะไรฮะมันมีแค่ 3,000 ดวงนะครับคืออย่างนี้ฮะแต่ละเมืองเนี่ยจะมีสแตมป์ limit อยู่ที่ 3,000 ดวง นะครับ 3,000 ดวงเนี่ย มันอาจจะออกมาเป็น rare เป็นพรีเมียมขอโทษนะเป็น rare หรือเป็น ultra rare ก็ได้นะครับแต่มันมี 3,000 ดวงแน่นอน นะครับ สำหรับรอบนี้นะเพื่อนๆ ผม ขออนุญาตบอกเลยว่าผมจะอย่างนี้ฮะ ผมจะเปิดทุกกระเป๋าแล้วกันนะ ผมจะเปิดทุกกระเป๋าและความจริงเนี่ย ก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี้นะผมเปิดไปแล้ว1กระเป๋าครับ <laughs> อ่ะเพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าผมได้อะไร ผมได้บาร์เซโลนาแบบ rare ครับเพื่อนๆ ถือว่าโอเคนะ30 ดอลลาร์ขายได้ นะครับ ทีนี้เหลืออีก2ใบอ่ะผมจะมาลุ้นพร้อมเพื่อนๆนี่แหละนะครับ ผมเป็นคนชอบลุ้นขายกระเป๋าไม่ชอบนะฮะเนี่ยขนาดไอตัว PFP profile เนี่ยผมยังเปิดทุกอันเลยผมไม่เก็บเป็นกระเป๋าผมไม่ชอบนะครับอ่ะมาลุ้นพร้อมๆกัน ระหว่างที่เปิดเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์นะผมว่าเขาทำดีนะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูพร้อมๆผมนะครับ เนี่ย คือมันยั่วใจตรงนี้เพื่อนๆคือ lowest price ที่มันบอกว่าราคากระเป๋าเนี่ยตอนนี้ราคา lowest price อยู่ที่ตรงนี้นะคุณสนใจจะขายไหม อ้าว ถ้าถามผมอ่ะ ก็ต้องตอบตรงๆว่าสนใจนะครับเพื่อนๆนะ ครับโอ้โหกระเป๋าอย่างเดียวขาย35 ดอลลาร์เพื่อนๆมัน กำไรหน่อๆแต่ถามว่าอยากจะลุ้นให้ได้ ultra rare ไหมมันก็อยากอีกแหละนะครับเพื่อนๆแล้วก็ผมก็เชื่ออีกว่า แค่สแตมป์ระดับพรีเมียมเนี่ยพอดีตอนนี้มันอาจจะแบบคนรีบขายไง คนรีบขายแต่ความจริงอ่ะ เขาอาจจะ ไม่ทันคิดว่าความจริงเนี่ยสแตมป์ที่เป็นระดับ rare นะครับ3ดวงที่เหมือนกันเนี่ย ถึงแม้จะเป็น rare นะเป็นแบบขอโทษเป็นพรีเมียมนะ3อันเหมือนกันเนี่ยแบบภาพไม่ได้สวยไม่มีสีสันอะแต่ขอให้เหมือนกัน3ดวงอะนะครับ มันจะได้ snapshot 1อันซึ่งผมยังนึกภาพ snapshot ไม่ออกนะ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีคนทำ snapshot หรือยังนะครับ แล้วมันออกมาเป็นยังไงอันนี้เดี๋ยวผมติดตามดูนะครับเอาเป็นว่าผมรอบเนี่ยผมจะเปิดทั้งหมดแต่ส่วนรอบหน้าเนี่ย ผมจะขายเป็นกระเป๋าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวอีก5วันเรารู้กันเรามาเจอกันอีกทีนะครับไปลุ้นด้วยกันเพื่อนๆอ่ะมาดูเอฟเฟกต์ของเขากันนะฮะ ผม mute size ไว้หรือเปล่า มันอาจจะมีเสียงประกอบ อ๋อต้องเปิด Open Suitcase นะครับ เสียงดังไปหน่อยไหมเนี่ย <laughs> ต้องขอไปเพื่อนๆอ่ะ click to review นะครับโอ้ตื่นเต้นเพื่อนๆเอ้ย ได้อะไรฮะ rare ใช่ไหม ได้ rare แปลว่า30ดอลลาร์อีกแล้ว ก็ยังดีอ่ะคือผมยังโชคดีคือผมเปิดมา2กระเป๋าละผมไม่ได้พรีเมียมเลย อันนี้ผมมองว่าผมโชคดีนะผมมองว่าผมโชคดีนะอย่างต่ำก็คือตอนนี้ผมได้60ดอลลาร์กำอยู่ในมือแล้วสแตมป์2ดวงนะครับแต่ถ้าไม่ผมไม่ขายวันนี้นะวันหน้าผมไม่แน่ใจว่าราคามันตกหรือราคามันจะเพิ่มแต่ผมไม่สนใจละผมจะเก็บนะครับแล้วเดี๋ยวอีก5วันผมจะมาดูอีกทีนะอ่ะมาลุ้นกันอีกอันเลยเพื่อนๆเอ้ยเหลืออีกกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ ได้แลมาแล้วเพื่อนๆเอ้ย ใครอยากเล่นตอนนี้ยังทันนะเพื่อนๆมันอันนี้คือเฟสแรกนะครับเพื่อนๆเนี่ยราคาต่ำสุดตอนนี้อยู่ที่33ดอลลาร์นะมันก็ช่างยั่วใจให้ผมเอาไปขายอีกแล้วเกินนะ นะครับ ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่าอันนี้คือเฟสที่1นะครับผ่านไปแล้ว5วันถามว่าเพื่อนๆยังทันไหมถ้าจะเข้าตอนเนี้ย ทันนะครับ เฟสที่1เนี่ย ถ้าจบคลิปเนี่ยเพื่อนๆรีบ มาซื้อ ไอตัวซาริโอตัว100ดอลลาร์นะครับแต่ตอนนี้ราคามันดีดนะดีเพื่อนๆเพราะว่าพอมันเริ่มสะสมสแตมป์ได้เหมือนที่ผมวิเคราะห์ไว้เลยนะครับ คือพอเริ่มสะสมสแตมป์ได้เนี่ยผมเชื่อเลยว่าตัว profile picture พวกเนี้ยราคามันดีดแน่นอนนะฮะ มาดูราคากันสิ ก็อยู่ที่10 10เนาะไมอามี่มันจะแพงกว่าเพื่อนหน่อยเพราะมันเป็นพิเศษนะครับ แต่ผมเนี่ยได้ ระดับเขาเรียกว่าเนี่ยระดับ แรมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณนี้เนาะ นะครับ ตอนนี้ถ้าถามว่าตัวซาริโอราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับมาดูกัน นะครับต่ำสุดก็จะอยู่ที่100ดอลลาร์5ดอลลาร์ซึ่งต้องบอกเลยว่าเคลูปิเนี่ยเป็นตัวที่ไม่นิยมนะเพื่อนๆราคามันก็เลยจะ drop กว่าเขานะครับแต่ว่าเนี่ยเพื่อนๆลองไล่มานะ ตอนนี้ราคาต่ำสุดเนี่ยแทบจะ125ดอลลาร์ขึ้นละ เนี่ยอย่างปอมปอมปุลินเนี่ยก็ไป130แล้วอะนะครับ เหลือเรียกว่าเหลืออยู่ไม่กี่ตัวแล้วที่ราคา100ต้นๆนะนอกนั้นมันถีบตัวไปหมดแล้วแล้วผมบอกเลยนะถ้าเพื่อนๆได้ kitty นะ kitty ตัวละ200กว่าดอลลาร์นะครับ จากที่ตอนแรกผมจะดอยนะ <laughs> โปรเจกต์เนี่ย ผมว่าผมไม่ดอยแล้วล่ะผมไม่ดอยแล้วนะครับ ต้องขอบคุณ เพื่อนผมนะคุณโน้ตนะครับ คุณโนสุเกะ <laughs> ที่แนะนำโปรเจกต์ให้ผมได้รู้จักโปรเจกต์เนี้ยเนี่ยผมไม่ดอยแน่นอนนะครับเนี่ย150ไปละนะครับ ผมขายต่ำกว่านี้หน่อยก็ได้แล้วตัวผมเนี่ยระดับ rare ด้วยดิระดับแบบต้นๆเลยอะนะฮะแต่ละตัวที่ผมมี3ตัวนั้นนะไม่มีต่ำกว่าคืออันที่แย่ที่สุดเนี่ยคืออยู่กลางๆนะครับจาก10,000ตัวนะอยู่ประมาณที่อันดับ 5,000 มั้ง อันนั้นคือตัวแย่สุดแล้วนะผมเชื่อว่า150ผมขายออกอะนะครับ แน่นอนนะครับไม่ดอยแล้วโปรเจกต์นี้นะครับ <laughs> โอเคอ่ะไปลุ้นกล่องสุดท้ายกันครับเพื่อนๆเริ่มมันไงเล่นไปเล่นมาเริ่มมันแล้วจะกลายเป็นสะสมสแตมป์เองแทนแล้วไหมเนี่ยนะฮะ ขอ อย่าพรีเมียมเอ้ยไม่ใช่อย่าพรีเมียมอย่าพรีเมียมอย่าพรีเมียม อุ้ยราคากระเป๋าขึ้นเพื่อนๆ36ดอลลาร์แปลว่า35ขายกันออกไปหมดแล้วนะ ไม่แน่นะเดี๋ยวเรียกว่าอีก5วันข้างหน้านะเดี๋ยวอีก5วันข้างหน้าเจอกันนะครับผมอาจจะขายกระเป๋าอย่างเดียวก็ได้นะครับใครจะไปรู้อ่ะไปนะครับ เดี๋ยวเสียงดังหน่อยนะเพื่อนๆนะต้องขออภัย โอเค ลุ้นตรงนี้เลยครับ ลุ้นตรงนี้เลย ไม่กล้ากด <laughs> ก็บอก กดได้ไหมนะโอเคนะโอเคกดครับ ผมได้ แลทุกอันโอเคเพื่อนๆแปลว่าตอนนี้ผมกำเงินอยู่ในมือนะ ผมว่าประมาณ$100แล้ว นะครับกำอยู่ในมือ$100ตัวซาริโอเนี่ยช่วยผมหาเงินนะครับกำอยู่ในมือตอนนี้นะ ใช่ไหมเดี๋ยวไปดูซิเพราะว่าผมไม่ได้สีแดงเลยนี่ใช่ไหมผมเนี่ยผมไม่ได้แบบระดับพรีเมียมเลยผมได้แรหมดทุกอันอ่ะอุ้ยผมโชคดีนะเพื่อนๆอุ้ยอีก5วันสงสัยผมได้เปิดกระเป๋าต่อแน่เลยอ่ะ ใช่ไหม เอ๊ะ ผมเริ่มเอะใจครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนนะคืออย่างนี้ เนี่ยลอนดอนของผมอ่ะ เป็น kitty ปารีสเป็น kitty บาร์เซโลนาเป็น อะไรนะเมโลดี้ใช่ไหมเฮ้ย มันเหมือนกันไหมอ่ะหรือว่าเนี่ยโหไม่งั้นความแตกต่างมันจะเยอะมากเลยนะเพื่อนเพื่อนๆนึกภาพออกไหม อย่างนี้ฮะสมมุติว่าลอนดอนเนี่ยมันอาจจะมี ตัว character อยู่ตรงนี้6ตัวก็ได้เพราะฉะนั้นการสะสมให้ครบ3อันอย่างที่ผมเข้าใจเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆแล้ว นะครับคำว่ามันไม่ใช่ง่ายๆคืออะไรฮะเพื่อนๆ หมายความว่า มันต้องเป็นสถานที่นั้นและ character นั้นด้วย นะครับ ให้ครบ 3 เพื่อนๆถึงจะได้ เรียกว่าอะไรอะ snapshot แล้วนี่ผมได้เป็น kitty อ่ะแปลว่าผมอาจจะโชคดีนะ เดี๋ยวเราลองไปสอบสำรวจตลาดกันนิดหนึ่งนะครับ ผมอาจจะเข้าใจอย่างนั้นจริงๆก็ได้ อ๋อ คืออย่างนี้ครับเพื่อนๆ อ๋อ โอเค โอเค ถ้างั้นก็ไม่ยากเกินไปนะครับ ก็คือว่าแปลว่าตอนนี้นะฮะที่ลอนดอนกับปารีสเนี่ยนะฮะยังไงก็ kitty นะครับ แล้วก็บาร์เซโลนาเนี่ยยังไงก็เป็นเมโลดี้ มันไม่ยากเกินไป โอ้โหไม่งั้นยากมาก เพราะว่า กลายเป็นว่า 1 สถานที่เนี่ยมีโอกาสออกได้ถึง6 character นะมันจะยากเกินไปผมว่ามันจะยากเกินไป อย่างเงี้ยกำลังพอเหมาะนะผมว่านะครับ โอเคครับเพื่อนๆ งั้นก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ ก็แนะนำให้รู้จักกับตัว Sanrio เนาะเพื่อนๆ คนไหนอยากเข้าก็ผมมองว่ายังทันนะ เอาสักหนึ่งตัวก็ได้นะเพื่อนๆ เอา100 ดอลลาร์ เอาเกโลปิไหมนะไปเดินทางนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาขายกลับราคาทุน ใช่ไหมแล้วก็เอาสแตมป์ไปขาย อันนี้ do your own research นะครับ ไม่แนะนำการลงทุนนะ เงินใครเงินมันนะเพื่อนๆนะ รับความเสี่ยงกันเอาเองนะครับ ผมก็เนี่ยแบกความเสี่ยงมาแบบเต็มกระเป๋าเลยเหมือนกันนะ กว่าจะมาถึงตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าแบบราคาต้องยอมรับว่าตัวราคาของ character เนี่ย เคยลงไว้ต่ำกว่า100ดอลลาร์นะครับ ราคามิ้นท์เนี่ย100ดอลลาร์ แต่ราคาหลังจากมิ้นท์เสร็จเนี่ยเขาถือกันเฉยๆไง เกิดแบบเขาเรียกว่าตลาดมัน ตื่นตระหนกอะนะครับ แล้วก็แข่งกันขายต่ำกลายเป็นโอ้ตอนนั้นลงไป90ดอลลาร์ ผมนี่แบบ เอาเท้าก่ายหน้าผากเลยแบบโอ้ดอยอีกแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่พอมันเริ่มมีเกมให้เล่นเพื่อนๆ ไอตัว character เริ่มขายออกนะฮะ สแตมป์เริ่มมีให้สะสม เริ่มสนุก เริ่มอยากจะเล่น อยากจะอย่างนั้นอย่างนี้กันนะครับ เริ่มมีความมันเข้ามาเกี่ยวข้อง ทีเนี้ยราคามันก็เริ่มขึ้นนะครับ อ่ะใครสนใจลองดูแล้วกันนะ แต่ว่า do your own research นะครับ โอเคครับ แล้วก็ สำหรับเว็บไซต์นี้นะ บางแบงค์เนี่ยตัดผ่านบัตรเครดิตไม่ได้นะ ต้องลองติดต่อแบงค์ดูนะ ผมมีปัญหากับบัตรกับแบงค์พอสมควรนะ คือช่วงแรกๆเนี่ยผม add top up เงินลงไปได้นะครับ คืออย่างนี้ครับเพื่อนๆ มันจะมีบัตรที่เรียกว่า recur card นะครับ ไม่ใช่ recur pass นะ มันจะเป็น recur balance ตรงนี้นะฮะ ซึ่งเราต้อง top up เงินลงไปก่อนนะครับ top up เงินลงไป แล้วเราถึงไปซื้อของได้นะครับ ซึ่งเงินที่ top up ลงไปผมบอกเตือนเพื่อนๆก่อนนะ เงินที่ top up เพื่อนๆ refund คืนไม่ได้นะครับ คือ top มาแล้วต้องใช้อย่างเดียวเท่านั้น นะครับ แต่เขามีหลายโปรเจกต์เพื่อนๆ มี Nickelodeon ก็เป็นของเขานะ สามารถที่จะไปซื้อ คือเพื่อนๆ top ไปที่ recur ตรงเนี้ย เพื่อนๆใช้ได้กับหลายโปรเจกต์ที่ทาง recur เขาดูแลอยู่ อันนี้เพื่อนๆต้องเข้า Discord นะฮะเพื่อที่จะได้รู้ว่าเขามีโปรเจกต์อะไรอยู่บ้างนะครับ อย่าง Nickelodeon เนี่ยเขาก็จะมี character มีการ์ตูนมีอะไร สามารถไปซื้อได้เพื่อนๆ แล้วก็Bear Love อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมจำไม่ได้นะครับ แล้วหลังจากที่เพื่อนๆขายได้นะ สมมติเพื่อนๆได้ขายได้นะ เพื่อนๆต้อง cash out ออกไปนะครับ cash out ออกไป การ cash out ออกไปตรงนี้เนี่ย มันจะต้องโดนหักเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆ มีค่า fee มีค่าธรรมเนียมนะสำหรับประเทศไทยนะ เพราะประเทศไทยอยู่ในโซนที่เรียกว่าเขาเรียกว่า คือเขาจะแบ่งเป็นโซนๆฮะ รู้สึกไทยเนี่ยจะโดนหนักประเทศไทยนะ 25%มั้ง เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆขายอะไรออกไปเนี่ยเพื่อนๆต้องดูตรงนี้ด้วยนะ หรือไปวางที่ market เนี่ยก็ต้องดูค่าธรรมเนียมนะฮะว่าเราขายที่ราคาเนี่ยมันเหมาะสมไหมนะครับ แล้วไป cash out อีกก็โดนหักอีกนะเพื่อนๆ ทีนี้มันมีทางเลือก ของทุกอย่างที่อยู่ใน Hello Kitty World ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถส่งออกไปขายที่ OpenSea ได้ ตลาด OpenSea มี นะครับ ยินดีให้เพื่อนๆขายได้ แต่เพื่อนๆก็ต้อง ทำไมฮะ เป็น เขาปล่อยให้ขายรู้สึกจะ2 network นะ ก็คือเป็นEthereum นะครับ กับอีกอันนึง Polygon หรือว่าผมจำไม่ได้ อันนี้ขอโทษนะครับ มันค่าธรรมเนียมอาจจะถูกกว่า ค่าแก๊สผมเรียกว่าค่าแก๊สแล้วกัน ค่าแก๊สน่าจะถูกกว่านะครับ อันนี้เพื่อนๆลองดูแล้วกัน แต่ OpenSea คนมันก็จะเข้าไปดูมากกว่าอยู่แล้วแหละ แต่ค่าแก๊สมันก็แพงกว่า นะครับ อันนี้ลองตัดสินใจกันดูนะครับ เป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้ สำหรับคลิปนี้ก็คงเท่านี้เนาะเพื่อนๆ โอเคครับ เป็นการแนะนำให้รู้จักนะครับ แล้วก็ใครสนใจก็ลองดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ